ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า โดยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ดิฉันชัชชัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ภารกิจในวันนี้ของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนในกรณีเกิดอุบัติเหตุรถยนต์บรรทุกสี่ล้อตกข้างทางบริเวณแนวรั้วถนนสามศูนย์สี่ฉะเชิงเทราเขาหินซ้อนเนื่องจากคนขับไม่ชำนาญเส้นทางขั้นต้นได้นำรถบรรทุกเทท้ายของหน่วยและกำลังพลพร้อมเครื่องมือนำรถขึ้นจากข้างทางนะคะแล้วเสร็จซึ่งไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บการดำเนินการก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยณตำบลท่าทานอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชนประจำจังหวัดเพชรบูรณ์โดยการลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายการบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะทั้งนี้ค่ะเราก็มีการป้องกันนะคะโดยมีการบอกเจ้าหน้าที่และประชาชนให้ได้รับทราบเพื่อเป็นการลดอัตราเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ สถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ